สุ่มชุด ของท่านรีไว มีใครรู้จัก การ์ตูนเรื่องนี้บ้างครับ Attack on Titan บอกเลยว่าโคตรมัน แต่ ชุดนี้มันเป็นชุดของรีวายนะ ดูจากผ้าพันคอที่ใส่ครับ คนอื่นเขาจะไม่ใส่นะ จะมีแค่รีวายครับผม หัวหน้ากองรีวายที่ใส่ผ้าพันคอแบบเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย คนอื่นจะเป็นแค่ชุด สีขาวกับเสื้อกั๊กสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ทรงผม ทรงผมนี่ไม่เหมือนนะ ทรงผมกับหน้าตาไม่เหมือนเลย แต่ชุดน่ะเหมือนครับผม แต่ถ้ามันเอาแบบผ้าคลุมมาด้วยนะ ผ้าคลุมของหน่วยสำรวจนะ จะเท่กว่านี้อีก อันนี้มันมีแค่เป็นเสื้อธรรมดาครับ แล้วมีผ้าคลุมด้วยนี่บอกเลย โคตรเท่ มา อันนี้พี่สุ่มไปนะ ตอนแรกพี่ว่าจะไม่เอา พี่ว่าจะสุ่มแค่กล่องเดียว กล่องเดียวเผื่อมันฟุกได้ไง แต่ มันอดใจไม่ไหวครับ เป็นการ์ตูนที่พี่ชอบดูด้วย จะมีชุดกับไอวอลที่พี่ยังไม่มีนะ ก็ถือว่าคุ้ม แล้วก็ เพชรหน้าโคตรเท่ บอกเลยอย่างดาร์ก
Okay.
มา มันจะแบบออก ออกกล่องสุดท้ายหรือเปล่า มันจะออกสุดท้ายหรือเปล่าครับ มา พี่สุ่มไปแล้วนะครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นครั้งที่สองครับ สี่สิบเก้าเพชร ยืนยันไป อุ๊ย พี่นึกว่าจะหมดแค่สี่สิบเก้าอ่ะ เมื่อกี้พี่นึกว่าจะหมดแค่สี่สิบเก้าอ่ะ ได้แอร์บอร์ดครับผม Lightning Rotate เป็นลายของใครไม่รู้อ่ะ ต่อมา สี่สิบ เฮ้ย ต่อมา เก้าสิบเก้า เพชร อีกจะพูด สี่สิบเก้า เพชร ต่อมาครับ เก้าสิบเก้า เพชรครับผม จัดไป พี่ว่าสุดท้ายแน่เลย สุดท้ายแน่ กล่องสุดท้ายแน่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับ มีใครแบบออกแบบไม่ออกสุดท้ายไหม ออกไปประมาณเท่านี้แล้วค่อยออก แล้วก็ออกชุดเลยออก รางวัลใหญ่เลย มีเปล่า หรือว่ามัน มันไม่ออกแรกๆแล้วมันจะออกสุดท้ายเลย
Okay.
มา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับผม หมุนไป ยืนยัน ตึง ตึง ได้ร่ม ได้ร่ม ราคาหัว ร่มกากาก ร่มกากากครับผม ต่อมา สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ไม่หมดเยอะนะ พูดจริง รวมๆนี่ประมาณ สองพันสี่ร้อย กับ สองพันห้าร้อย เพชรเลยนะ ครับผม พี่ทำใจไว้แล้วว่ามันออกสุดท้ายแน่นอน แต่พี่ก็มีความหวังว่ามันจะไม่ออกสุดท้าย ยืนยันครับผม ตกลง ต่อไปนี่น่าจะเป็นกระเป๋าอะต่อไปนี่น่าจะเป็นกระเป๋า กระเป๋านี่แบบมันมีอันคล้ายๆกันอยู่นะ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูมันมีแบบคล้ายแบบตัวนี้อยู่ มา พี่ต้องติ๊กที่กระเป๋าอะสามร้อยเก้าสิบเก้าครับผม หมุนไป ติ๊ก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  เอ้าพี่มีแล้วเหรอ แสดงว่าพี่มีแล้ว เกิน มาห้าร้อยเก้าสิบเก้าพี่ทำใจไว้แล้วล่ะ แน่นอน สุดยอดไปเลย อย่างน้อยคือพี่ยังไม่มี skin ไอบอลนี่ก็ถือว่าคุ้มครับ คุ้มหรือเปล่า มาครับผมเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับผม ชุดหน่วยสำรวจครับผมของหัวหน้ากองรีไว จงมาเป็นของข้า เยสโคตรเท่ฟุ้งฟิง
Okay.
แพ็กทีมสำรวจชาย มันต้องเป็นชุดของรีวายครับ มันเป็นหน่วยสำรวจไม่ได้ครับ เพราะรีวายมันใส่ผ้าพันคออยู่คนเดียว คนอื่นมันไม่มีผ้าพันคอ ตกลงเปิดแล้วก็ เฮ้ยมีผาพิภพไททันด้วย อย่างที่ใช้ทันทีครับ เย
I'm the leader of the pack.
ส ใส่หน้ากากด้วย
I'm the leader of the pack.
นี่
I'm the leader of the pack.
ถือคาตานะด้วยครับผม ถือคาตานะด้วย คาตานะเอสด้วยนะ เดี๋ยวพี่ขอวอร์มเกมนี้ก่อน เดี๋ยวจะไปเล่นสิ จะไปเล่นแรงกันนะ
No.
โคตร กากเลยพี่นะ
First blood. Okay.
โอ้โห
No.
Everybody fucking jump!